โค้งผีเฮี้ยน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน สำหรับโค้งแห่งนี้ เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมา เพราะเป็นทางขึ้นลงเขา โดยสภาพของเส้นทางเป็นทางโค้งที่มีความสูงชันค่อนข้างมาก และมีไฟส่องสว่างข้างทางน้อยมาก จึงทำให้การสัญจรไปมาค่อนข้างยากลำบาก ผู้เฒ่าผู้แก่ละแวกนี้ได้เล่าประสบการณ์ขนหัวลุกจากโค้งผีเฮี้ยนนี้ว่า มีหญิงสาวรายหนึ่ง ได้ขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านหลังจากเลิกงาน และได้ประสบอุบัติเหตุที่บริเวณทางโค้งแห่งนี้ จากนั้นเธอได้โทรเรียกให้ญาติมาช่วย แต่ตัวเองยังลุกไปไหนไม่ได้ นั่งรออยู่ข้างทาง เมื่อญาติมาถึงก็ดีใจมาก แต่ก็งงที่ไม่มีใครเห็นตน รวมถึงคนที่ขับรถผ่านมา ก็ไม่มีใครเห็นและจอดช่วย ญาติที่มาช่วยก็ได้แต่งุนงง เพราะขับรถวนหาถึง3รอบด้วยกัน โดยรอบแรกเห็นเป็นผ้ากองหนึ่งเท่านั้น รอบที่2เห็นแค่หมวกกันน็อก พอรอบ3ถึงจะเจอ เรื่องแบบนี้คนทางภาคเหนือเชื่อว่ามีสิ่งเร้นลับ ต้องการชีวิตคนไปอยู่ด้วย จึงบังตาไม่ให้ญาติๆหาเจอ หลังจากเจอก็พากันไปโรงพยาบาล และพอกลับมาที่บ้าน หมาที่เลี้ยงไว้ก็วิ่งออกจากใต้ถุน ไปยืนเห่าอะไรเบาๆก่อนจะเงียบเสียง แล้วยืนตัวแข็งทื่อ จ้องมองไปทางประตูรั้ว เล่นเอาทุกคนเย็นวาบไปทั้งตัว และคิดว่ามีวิญญาณร้ายตามมาด้วยความโกรธแค้น ที่โดนขัดขวาง เอาชีวิตคนไปอยู่ด้วยไม่สำเร็จ หลังจากนั้นทางบ้านก็พาคนแก่เฒ่ามาช้อนขวัญ ตามประเพณีทางภาคเหนือ แล้วเลี้ยงเจ้าที่ จิตใจของแต่ละคนจึงค่อยๆดีขึ้น